ครูบาสำเร็จเจโต พบกันเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างล้วนมาจากเหตุที่เคยทำบุญร่วมกันมา มาทำบุญที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า มาพบพี่สายพิน สุคนธา เจ้าของโรงเรียน พิงครัตน์ มาพร้อมกับพี่สงบ ปัญญาตรง ภรรยานายแพทย์ บัญชา ปัญญาตรง เจ้าของลำพูนคลินิก สำหรับนายแพทย์บัญชา คุณสงบ ปัญญาตรง เป็นหมอประจำตัวครูบา โดยท่านปวารณาตัวมาดูแลการอาพาธของท่านครูบา ตลอดถึงพระภิกษุสามเณรวัดพระพุทธบาทตากผ้า โดยไม่คิดค่ารักษาและค่ายา ผู้เรียบเรียงก็เคยเข้ารักษาที่ลำพูนคลินิกของคุณหมอผู้ใจบุญนี้ ด้วยอาการปวดหูอย่างรุนแรง หาหมอเพียงครั้งเดียวอาการก็หาย คุณหมอเป็นหมอเทวดา เป็นหมอพระของลูกพระลูกเณร คุณสงบปัญญาตรง เล่าเรื่องครูบารู้ใจคน ณ กุฏิเบอร์ 1หลายเรื่องดังนี้ ลืมเครื่องมือตรวจวัดความดัน วันหนึ่ง เมื่อขับรถออกจากลำพูนคลินิก ตั้งใจมากราบครูบา และนมัสการถามอาการอาพาธของท่านครูบา ซึ่งทำอยู่ประจำ พอขับรถออกจากตัวเมืองลำพูน มากลางทาง นึกขึ้นได้ว่า ลืมเครื่องมือตรวจวัดความดัน แต่คงไม่เป็นไร ตรวจทั่วไปก็ได้ พอมาถึงวัดเข้าไปกราบครูบา คำแรกที่ครูบาพูด วันนี้จะขอตรวจวัดความดันก่อน คุณหมอสะดุ้งสุดตัว อุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกอย่างมีครบ ยกเว้นเครื่องตรวจวัดความดัน ครูบาทักก่อน เหมือนจะรู้ในใจ หมอกำลังกังวลเรื่องอะไรเป็นที่สุด นั่นคือ ลืมอุปกรณ์สำคัญดังกล่าว อัศจรรย์ใจยิ่งนัก